มา แต่กล้องคุณมั่วปะเนี่ย ขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่งนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ฮะ มันไม่มีแจ้งเตือนไง มีแจ้งเตือนไง มีแจ้งเตือนไง ปิดเสียงด้วยปิดเสียงด้วย
ปิดแล้วปิดแล้ว
ขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่งนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ขอทุกคนไลค์ คนละ1ไลค์1แชร์หน่อยนะคะรบกวนหน่อย
ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะขอคนละ1ไลค์1แชร์ก็พอนะครับผมวันนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ นิยมนะครับแล้วก็ ความคุ้มค่าเนี่ยผมบอกเลยว่า อัดแน่นแน่นอนคราวนี้นะครับ ขออนุญาตแชร์ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับรอคนเข้ามานะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
เดี๋ยวนะทำไมของเรามันไม่ขึ้นล่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม เมื่อวานนี้เราไม่ได้ไลฟ์นะเมื่อวานนะครับเพราะว่า ติดภารกิจนะ ไม่มีใครอยู่ในเต็นท์เลยนะครับผมส่งรถกันรัวๆนะวันนี้ก็ส่งรถกันถึงที่อีกหนึ่งคัน นะครับ
อืมอืมอืม
ตอนนี้โอกาสดีได้จับตัวนี้มาไลฟ์นะครับผม ขอแชร์ก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์ก็พอนะครับ มา
เดี๋ยวนะแชร์ก่อน
ตัวนี้เป็นกระบะ4ประตูนะครับผม
TOYOTA HILUX VIGO นะคะ
ใช่ ตัวนี้เป็นแชมป์แล้วเนาะ
หน้าแชมป์แล้วค่ะตัวนี้หน้าใหม่แล้วนะ
เป็นหน้าแชมป์แล้วนะครับผมสีดำนะครับ
ค่ะ4ประตู
ตัวนี้เป็นตัว
จุด
2.7 ตัว E นะครับ 2.7 นั่นหมายความว่าเป็นตัวเบนซินนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวรองท็อปเลยนะครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว E ค่ะตัวรองท็อปเลย
นะครับเป็นกระบะ4 ประตูรองท็อปเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับตัวรองก็คือ หรือตัวท็อปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม
ค่ะ
ครอบกระจกจะเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มี
ใช่ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟหน้า ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานนะครับ
ไปตัดหมอกจากโรงงานนะคะ
ตัวนี้เลยนะครับผม
ตรงนี้นะ
ใช่ มาเดี๋ยวพาชมเลยแล้วกัน
ชมกระจังหน้าก่อน
สวยเป็นหน้าแชมป์แล้วไง
เป็นหน้าแชมป์นะโครเมียมเนาะ
นะครับ ยังดูไม่เก่าเลยนะยังดูไม่เก่าเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นปี 2012 นะครับ 12 นะครับ
12ค่ะใช่ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ
คือฝาครอบตัวนี้ก็เป็นโครเมียมจากโรงงานนะครับซึ่งระบุ
โครเมียม เข้ากับไฟหน้ามากเลย
มีเฉพาะตัว G กับตัว E นะครับผมแล้วก็
ค่ะ มีไฟเลี้ยวในตัว
ใช่ได้ล้อแม็กมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวธรรมดาเป็นล้อกระทะ
ใช่ อันนี้จะได้เป็นล้อแม็กแล้วนะตัว E
ล้อแม็กเรียบร้อยนะครับ
เรามาดูภายนอกก่อนเนาะ
พวกมือเปิดพวกนี้ก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ
เข้าชุดกัน
ใช่จากโรงงานนะ
โครเมียมจากโรงงานเข้าชุดกัน
ใช่ครับผม เดี๋ยวพาชมรอบๆคันหน่อยคันนี้เป็นกระบะตัวต่ำนะครับ แม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะครับผม เห็นไหมวีโก้แชมป์ตัว E
เนี่ยแม้กระทั่งที่เปิ ดมือจับก็โครเมียมเหมือนกัน
ก็เป็นโครเมียมจากโรงงานเหมือนกันนะครับผม
โครเมียมจากโรงงานนะคะ
การตัวบันไดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ
ตรงนี้แข็งแรงมาก
ใช่เป็นกันชนเหล็ก นะ เป็นโครเมียมนะครับซึ่งตัวธรรมดาก็จะเป็น บันไดธรรมดาไม่ใช่โครเมียมนะครับผม
ใช่ค่ะ
มา
ต่อไป
ภายใน
จ้ะเราไปดูภายในกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูภายในดีกว่า คันนี้บอกราคาเลยได้ไหมพี่กี้
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
คันนี้นะคะ เราตั้งอยู่ที่ 275,000 บาทค่ะ
ถามจริง
จริง 275,000 บาทนี้เราได้อะไรบ้าง เราได้4ประตูแล้วนะ
เลขกระบะ
ได้รถกระบะปีใหม่หน้าใหม่ ได้4ประตู ได้ตัวรองท็อปด้วย
4 ประตู
ใช่ค่ะ
ตัวรองท็อป
ตัวรองท็อปค่ะ ได้4ประตูนะ เป็นที่รู้กันนะ
มา
รถกระบะ4ประตูราคาสูงอยู่แล้ว
ใช่
ราคาแพงอยู่แล้ว รถกระบะ4ประตู อ่ะ ให้ช่างกล้องดู
มาดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับภายในนะครับผม
ภายในสีครีม
เป็นสีครีมนะครับเบาะผ้านะครับ
สะอาดสวย สะอาดมาก
ใช่เบาะผ้า2 texture นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ปีกแบบทึบๆหน่อยแล้วก็ตัวตรงกลางก็จะเป็นหนังระบายนะครับเป็นรูระบายนะครับผมก็ นั่งนานๆไม่ร้อนนะ
ใช่ค่ะ ก็ดูดูคอนโซลนะคะ ต่อไปคอนโซล มีที่เก็บของอเนกประสงค์นะ
เกบน
เก็บบน ปั๊ม กดเอาเนาะ แล้วที่วางแก้ว
ใช่
ที่วางแก้ว1 2 4 6
มีฝั่งหน้ามี4ฝั่งผมมีเอามีคู่นี้ด้วยนะครับแล้วก็
ข้างหน้ามี 6มีอีก 2 มีลิ้นชักทั่วไปนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่
มี บุ๊กสวิตให้ด้วย
ใช่อยู่ครบหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าเขาเป็นตัว E ก็คือพวกคอนโซลกลางกับพวงมาลัยนะครับ
ใช่ค่ะหรอ
สีเขาจะตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับสีเทาตรงนี้นะฮะ
สีบรอนซ์
ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีด
ข้างหลังก็มีที่วางแก้วด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้างหน้านะ
โดนลิขสิทธิ์เนี่ย
ขึ้นมาเพลงก็เพราะเลย
โดนเลยค่ะสิ คือมาปุ๊บเป็นเพลงเลยนะ
อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
เครื่องเสียงเป็นจอทัชสกรีนแล้วนะ
นี่
เครื่องเสียงเพราะจังเลยอ่ะ
เป็นทัชสกรีนนะครับเป็น Android ด้วยนะครับเป็นจอ Android เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นะฮะ
เป็น Android นะ
มีไม้ครบถ้วนเลยคอนโซลกลางนะครับตัวรองเขาจะตัดด้วยสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ
บรอนเทาใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็นสีล้วนนะครับ พวงมาลัยก็เช่นกันนะครับ
เบาสบายค่ะ ขี่ง่าย
โลโก้ยังไม่ลอกนะครับโลโก้ยังไม่ลอก
สภาพดีมากคอนโซลนี่ยังไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีแห้งไม่มี
ใช่
ม้านแดดม้านอะไรไม่มีนะ เด็ก
ได้ได้
ด่าง
ไม่มีด่าง
ได้ น่า อย่าให้โชว์ภาษาอังกฤษนะ
ก็
เออละ
อืม
ได้อยากให้ได้พูดดีกว่า
ไทยทุกคำสาปเมืองได้ยังไง
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าการดูแลรักษาดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับก็คือพวงมาลัยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คนขับเนี่ยจะได้ใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
สีแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่า อ่อนไหวไวต่อเหงื่อมากๆเลยนะฮะ
นะ
ถ้าเราใช้งานบ่อยๆนะครับวัสดุพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะสีดำโดยทันที
สวัสดีทั้ง7คนดูนะคะ
นะครับ เขาจะกลายเป็นสีดำนะครับผิวเขาจะเปลี่ยนสี ซึ่งอันเนี้ยยังไม่เปลี่ยนนะยังถือว่าดูแลรักษาดีนะครับหรือว่าอาจจะไม่โดนเลยด้วยซ้ำไปมั้ง อาจจะจับแบบไม่โดนเลย
ไม่มีรอยเลยคือแบบเอี่ยมมาก
นะครับ ใช่สวยมากตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ที่เปิดมือจับนะ
นี่ชุดฝาครอบเนี่ยสีเขาจะเพี้ยน
ค่ะ
สีเขาจะกลายเป็นสีดำอ่ะเป็นเหมือนกับ ผิวเขาเปลี่ยนไปแล้วเหลือแต่เนื้อละนะครับจะไปกลายเป็นสีดำซึ่งตรงนี้ก็ยังสวยงามอยู่นะครับผม แถมรับประกันเครื่องกล่องเกียร์สูงสุด6เดือนโอเคจัดไปเลยครับผมคันนี้นะครับ warranty นะต้องบอกงี้
ค่ะ
warranty นะครับเครื่อง
ให้ดูข้างหลังด้วยนะ
กล่องเกียร์นะครับเครื่องก็เครื่องยนต์นะครับกล่องก็เป็นกล่อง
ค่ะ
ECU นะครับเป็นตัวควบคุมนั่นเองแล้วก็ตัวเกียร์นะครับชุดเกียร์นะครับก็รับประกันนานสูงสุด6เดือนนะครับด้วยตัวเราเองนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ย้ำนะ ว่า รับประกัน warranty เนี่ยไม่ผ่านบริษัทประกันใดๆนะครับ
ค่ะ
ดูแลกันแบบถึงใจเลยผมบอกงี้
ค่ะ
นะครับก็ใครที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวนี้อ่ะมี
มีลูกเล่นไหม
อะไรเพิ่มเติมอีก
ใส่ของได้
เกะกลางลึกหน่อย
เกกลางอเนกประสงค์อย่างใหญ่เลย
นะครับ มีพอร์ต
พอ
USB AUX มาให้นะครับ
ค่ะ
Power Outlet มีมานะครับ
มีทุกอย่างครบนะ
แล้วก็ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นไล่ฝ้าหลังนะ
ใช่ค่ะตัวไล่ฝ้าเปิดไล่ฝ้าหลังยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย
ตัวนี้ไล่ฝ้าหลัง นะครับ Power Outlet ก็มีมาให้ 2ฝั่งเลยนะครับ
ค่ะ
จะใช้ฝั่งไหนก็ได้ซ้ายขวาได้หมดนะ กุญแจมีมาให้2ดอกนะครับ เป็นกุญแจรีโมททั้งคู่นะครับ เสียบอยู่นี่ดอกหนึ่งแล้วก็อยู่นี่ดอกหนึ่ง
ค่ะกุญแจครบนะคะสองดอกเลยนะ
นะครับ ตัวนี้กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะ
เป็นไฟฟ้าแล้วนะไม่ใช่พับมือนะ
นี่เป็นไง
เป็นไฟฟ้าแล้ว
ปรับพับไฟฟ้านะฮะ
ค่ะ
ไม่เบาไม่เบานะครับผม เทลงไปนานสวยมากนะครับ
สะอาดค่ะลองดูเลยสักกล้องลองแพลนดูนะ สีครีมสะอาดมาก
เฮ้ย soft close ยังนิ่มอยู่เลยอ่ะ
ใช่
นะครับนี่ ถามว่า option พวกนี้ดูทำไมนะฮะหรือว่าจะ
ใช่
test ทำไมคือผมต้องบอกก่อนว่า คนเราแต่ละคนใช้งานรถ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับบางคนเขาใช้ทะนุถนอมนะครับบางท่านเราก็ไม่ได้ว่านะก็ตามสไตล์นะครับเพราะว่าเป็นรถของเราเองนะครับซึ่งก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ขึ้นอยู่กับการดูแลแต่ตัวนี้ก็ ยังนิ่มนวล
คือใช้งานนิ่มนวลคือดีหมดทุกอย่างนะ
soft เลยนะครับผมหนังข้างใน
ดูแลดีมาก
ยังไม่เป็นขุยอ่ะ นะ
แต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะตรงนี้ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหมดละนะครับ ยังสวยงามอยู่นะฮะ อ่ะเบาะหลังเป็นไงนั่งสบาย
นั่งสบายค่ะกว้างค่ะกว้าง
นะครับกว้าง
พับได้นะตรงนี้
ข้างหลังเขาไว้เก็บของนะครับ
คู่มือ
เบลมีมาครบถ้วนนะครับผม
เบล ครบนะคะสายเบลยังดี
กระจกออโต้ยังใช้งานได้ปกตินะครับทั้งขึ้นทั้งลงเลย เห็นไหม กด
ข้างหลังกว้างมากนั่งกันได้แบบ3 คน4 คนสบายๆเลยนะข้างหลัง
นะครับในราคา
กระจกไฟฟ้า
275,000 บาท
5,000 บาทใช่ค่ะในราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ รถรุ่นปีใหม่หน้าใหม่ขนาดนี้
กระ บะ4ประตู
ใช่ ไม่ถึง300,000ใช่
275จัดไฟแนนซ์เป็นไง
โอ้ยจัดเต็มแน่นอนคันนี้
จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับก็คือ
ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้ามีบัตรเครดิตดีแล้วหรือไม่มีประวัติเครดิตก็คือจัดเต็มได้
จัดเต็มได้เช่นกัน
ใช่ค่ะคันนี้นะ
นะ เรียกได้ว่าพร้อมแน่นอนนะครับสำหรับเหมาะสำหรับคนที่
ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย
เน้นในทางเลือกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
กระบะนะครับเครื่องเบนซินเนี่ยก็ไม่ได้เปลืองน้ำมันซะขนาดนั้นนะครับอย่างที่เข้าใจกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
เขาก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะมันมีกล่องควบคุมพวกนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราวิ่งไม่ถึงหรือว่าใช้งานแค่ในเมืองมันก็จะไม่เปลือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าวิ่งไกลอ่ะโอเคเรายอมรับว่าเราอาจจะแพ้ดีเซลนิดนึงแต่ในเมืองเนี่ยบอกเลยว่าประหยัดมากนะ
ค่ะ ประหยัดมากใช่
ครับผม ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะกันสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ4 ประตู
ค่ะ ค่ะ
ราคาไม่ถึง 300,000 นะครับ
300,000 บาท
ช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยนะ
ช่วงนี้น้ำมันแพงด้วย
แต่เหมาะกับเรานี้
แพงจนท้อแต่ AK Car แถมฟรีเต็มถังไปเลยจ้า
แพงจนท้อ ได้เลยนะแถมค่ะ
สุดละ สุดละโอเค
หน้าหลัง
แถมเองนะจ่ายตังค์มาเอาตังค์มา
เดี๋ยวแถมให้
อ๋อโอเค
มาคุยเข้ามาคุย
เรามีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับน้ำมันแพงแบบนี้ ออกรถกับเราเราฟรีน้ำมันเต็มถังอยู่แล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวเราดูให้ใช่ค่ะลูกค้าจะ
นะไม่ต้องห่วง ในกระบะไซส์นี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เต็มถังเนี่ย
เกือบ2,000
ก็จะต้องมี 2,000
ใช่กระบะเนาะอืม
นะ ก็จะต้องมี 2,000 นะครับซึ่งก็ save ไปได้เยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะครับสำหรับใครที่
ใช่ค่ะ
อย่างที่ผมบอกว่ามองเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับใครสนใจอยากได้หารถกระบะอยู่
ค่ะ ค่ะ
ราคานี้เลยนะครับ love เลย 275,000 ผ่อน7ปี
ราคา สบายสบาย อยู่
ตกอยู่ 5,300 5,200 5,300 ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอกนะครับผม
5,300 ค่ะ 5,300 ค่ะ สบายสบายไปเลย
ใครอยากได้ต้องดูไลฟ์นะ
ต้องรีบ
ใช่
ต้องย้อนหลังหรือว่าไลฟ์สดอะถ้าดูนี่จะรู้เลยอะ
นะต้องรีบนะถ้ารถอย่างนี้อยู่ไม่นานนะรถสี่ประตู5,000 กว่าบาท
ผมบอกเลยนะว่า ปีนี้ ไม่ใช่ปีนี้ช่วงเนี้ย
ค่ะ
ใครที่จับจองหรือแคปหน้าจอไว้ผมบอกให้รีบเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ไปแล้วหลายคันนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อีกวันนี้ก็ปล่อยไปกี่คันนะคุณโอ๊ค
วันนี้ปล่อยไป 3นะครับ
สามคันนะ รีบจับจองกันนะคะเดี๋ยวจะอยู่ไม่ทันนะ
มี
<laughs> ไม่ทันคนอื่นนะ
มา สีชมพูมั้งลงไปแค่วันเดียวละแล้วก็เรียบร้อยละ
ใช่ค่ะขายไปแล้วลูกค้าซื้อไปแล้วไปส่งบ้านเรียบร้อย
จบละ นะครับ มีอะไรอีกอ่ะมี
เอาอเมร่าสีแดง
อเมร่าสีแดง
อันนั้นก็น้องเล็กของเราก็ไปแล้ว
ไปละเรียบร้อย
ใช่น้องเล็กของเราโคโรสีแดงก็ไปแล้ว
ลองเล็ก เห็นไหม
ส่งกันรัวๆไปเลยวันนี้กระบะสี่ประตู
บางคนสนใจอยู่แต่แบบ จะจัดไหมจะดีไหมยังไง
เอ๊ะยังเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันอะไรอย่างนี้มาดูอีกทีนึงเอารถไม่อยู่แล้วนะ
นะครับ ใช่ซึ่งลูกค้าบางท่าน่ที่มั่นใจอยู่แล้วว่าโอเคจัดไฟแนนซ์ได้อะไรได้นะครับก็รับรถเรียบร้อย
ใช ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่
ค่ะ
กำลังมองหาอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันคุ้มมากเลยนะครับความคุ้มที่ผมบอกนี่ก็คือ1เลยคุณได้รถกระบะ4ประตู
ค่ะ ค่ะ
นะครับ2เลยคือ คุณได้ราคาไม่ถึง 300,000 บาท
ผ่อนสบายสบายแน่นอน
นะ
รถเก๋งไหม
ใช่ไหม
ราคาเท่ารถเก๋งอะ
ราคารถเก๋งบางคันยังแพงเลย
2
<laughs> ใช่
รถเก๋งบางคันยัง3กว่า
สามกว่า
ไอ้นี่ข้างในก็ไม่ต่างจากเก๋ง
อันนี้นะนั่งได้เท่าเก๋งเลย
เผลอๆนั่งสบายกว่าเก๋งด้วยนะครับ
ขนของได้รถหาเงินได้
ขนของได้ด้วย ถูกต้องนะครับ
ขนของหาเงินสบายค่ะรุ่นนี้
ออปชั่นครบจอย Android อ่ะ
คือบอกแล้วว่ามันได้ใช้ทุกอย่างอยู่แล้วที่ให้มานะครับทั้ง
ใช่ค่ะ
ระบบไล่ฝ้าทั้ง ไฟตัดหมอกจอ Android นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าคืออะไรพวกนี้คุณมันได้ใช้อยู่แล้วแน่ๆ
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าแล้วกันที่ผมอยากจะมาแนะนำให้
เฮ้ยเหมือนรู้สึกมีกล้องถอยคันนี้
ทุกท่านที่ดู
คันนี้มีค่ะมีกล้องถอยด้วย
ใช่
เนี่ยมีกล้องถอย
นะครับผม
คันนี้มีกล้องถอยให้นะ
นะ คือมันคุ้มจริงๆครับ 275,000
ปี 2012 นะคะรถยังถือว่ายังปีกลางๆนะ
12 ใช่
ยังแบบยังไม่ได้เก่าเลยนะรถอ่ะ
คือโฉมเขาเป็นโฉมวีโก้แชมป์แล้วนะครับซึ่ง
โฉมหน้าแชมป์แล้วได้หน้าแชมป์ด้วย
หน้าแชมป์เนี่ยเขายังอยู่กับเราไปอีกได้นานนะ
ใช่เป็นที่รู้กันว่าหน้าแชมป์ตอนเขามานี้
นานพอสมควรเลย โอ้โห
ฮิตกันมากเลยนะหน้าแชมป์
ฮือฮานะฮะเป็น
เดี๋ยวนี้ก็หน้าแชมป์นะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่หน้าแชมป์อยู่
เต็มเลย
เพราะว่าถัดจากแชมป์ไปเนี่ยคือมันคือ all new ที่แบบใหม่เลย
อ่า
ใช่
นะครับซึ่งก็จะไม่มีความคล้ายคลึงละหน้าแชมป์ยังไงก็คือหน้าแชมป์
นี่เป็นโฉมสุดท้ายแล้วใช่
ใช่หน้าแชมป์ยังไงก็คือหน้าแชมป์นะครับก็ฝากมาด้วยแล้วกันใครสนใจก็ทักเข้ามา inbox ได้เลยนะครับที่แฟนเพจ AK คาหน้าปิ้นนะครับผม
กระบะ 4ประตูโตโยต้าวีโก้นะคะราคา
ใช่
275,000 บาทปี 2012 นะคะตัว E ตัวรองท็อปนั่นเองฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ 2.7 เบนซินนะครับผม
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ อยากจะฝาก นะครับเรื่องของการดูรถนะครับช่วงนี้ถ้าไม่อยากออกไปไหนนะครับแล้วก็อยากจะดูรถ
ค่ะ
นะโทรแจ้งเรามา
นัดเรามา
นัดเรามาได้เลย
เดี๋ยวเรารถไปให้ดูถึงที่นะคะ
ใช่นะครับพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่พร้อมเซ็นสัญญานะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ครับเราไปเซ็นสัญญาถึงที่นะจ้า
เรียกได้ว่า ดูรถก็ที่บ้านนะครับเซ็นสัญญาก็ที่บ้านนะครับรับรถก็รอรับที่บ้านได้เลย
ค่ะ ที่บ้านส่งให้ฟรีนะ
นะครับส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับผมก็อยากฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่อยากออกมาเจอผู้คนนะช่วงนี้ก็โควิดนู่นนี่นั่นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเพจเลยนะครับผมหรืออยากจะรีบร้อนนะ
ค่ะ ค่ะทักเข้ามาเลยใช่ค่ะอยู่ไม่นานโทรมาเลย
ราคาแบบนี้โทรเลย นะครับโทรมาสอบถามเลยนะครับอยากทดลองขับอยากดูตัวจริงเนี่ยแวะเข้ามาได้ที่ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้น
เรื่องทดลองขับนี้ชอบเลยนะ ลูกค้าบางครั้งไม่ต้องอะไรเลยขึ้นรถขับไปเลยก็ได้
<laughs>
ใช่
มาเลยค่ะมาลองขับกันค่ะ
ให้ลองเอาไว้เต็มที่
รถมือสองครับอย่างที่บอกไม่มีกักอยู่แล้ว
ไม่ขับไม่รู้นะ
ไม่กักอยู่แล้วนะครับอยากให้ลองขับนะครับเพราะว่ายังไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าเราได้ลองขับแล้วเรารู้แล้วว่ารถมีคุณภาพสมรรถนะเป็นยังไงบ้างก็
มีคุณภาพนี้มีอะไรบ้าง
โอ้โหแทบครบอ่ะคือเรียกว่ารถพร้อมใช้อ่ะนะครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งความมั่นใจนะที่มั่นใจได้เลยนะครับผมก็คือหนึ่งเลย
อ่า
ไม่มีรถที่ตัดต่อพลิกคว่ำ
จมน้ำไม่มีแน่นอนรับประกัน
จมน้ำ หรือมีประวัติแบล็คลิสต์ใดๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้บอกได้เลยว่ารับประกันหายห่วง
เพราะ ถ้ารถคาแบ็คลิสเราจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าไม่ได้แน่นอน
ถูกต้อง
ธนาคารไม่รับจัดนะอืม
นะครับ ถูกต้องนะครับเพราะว่าไฟแนนซ์ของเรานะครับเป็นธนาคารชั้นนำเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ ข้อดีของการเป็นธนาคารชั้นนำก็คือเขามีแคมเปญพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้ว
ใช่ค่ะดอกเบี้ยพิเศษเอ่ยอะไรเอ่ย
นะครับ โอ้โหเยอะ
ค่ะ
นะครับทั้งดอกเบี้ยทั้งแคมเปญยอดผ่อนอะไรมีให้แบบจุใจเลยนะครับก็เข้ามาสอบถามพูดคุยได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าวันนี้เดี๋ยวไปสรุปหน้ารถดีกว่า
ได้
นะ
สรุปราคากันหน้ารถนะคะ
ตอนนี้ คุ้มๆครับผมกระบะ4ประตูนะครับราคาไม่ถึง 300,000 นะครับ เป็นการบอกเป็นการพูดว่าไม่ถึง 300,000 ที่มันรู้สึกว่า ไม่ถึงจริงๆนะเพราะว่า ถ้า299นะก็ไม่ถึง 300,000 นะแต่นี่
ใช่
275นะครับ
คือสองกลางๆเลย
275,000 ใช่
สองกลางๆเลยแถมไม่พอเรามีรับประกันนะรับประกันกล่องเกียร์สูงสุดถึง6 เดือน
6 เดือนเลยคันนี้ให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก่อนปล่อยรถเราก็เข้าศูนย์เช็คระยะให้ลูกค้านะคะ
ใช่ เข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับตรวจสอบความพร้อมการใช้งานต่างๆเนี่ยให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับเรียกได้ว่าลูกค้ารับรถไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีน้ำมันเต็มถังให้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่กำลังมองหา รถกระบะนะครับราคาไม่เกิน 300,000 นะครับได้กระบะ4ประตูนะครับผม
ค่ะ
ปี
ปี 12หน้าแชมป์จ้า
12นะครับในราคา 275,000
5,000 บาทค่ะผ่อนเดือนประมาณ5,300 7 ปี
5,300 ไม่เกินนี้
ประมาณนี้
นะครับ 5,300 นะครับไม่เกินนี้
ผ่อนสบายๆเลย5,000กว่าบาท
7 ปี
7 ปีแป๊บเดียว
นะ นานสูงสุด7 ปีนะครับ
ใช่ค่ะ
คือผ่อนกันไปเพลินๆเลยนี่ด้วย นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รถที่คุ้มๆแบบนี้ไปนะครับเห็นไหมนี่เครื่องเบนซินนี่เงียบกริบเลยนะ
ค่ะ เงียบมากถ้าเครื่องเบนซินเงียบจริงๆใช่เงียบเหมือนรถเก๋งอะเงียบเลย
ใช่ไหม เงียบๆเลยอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ
ค่ะ
AK Car หน้าปริ้นนะครับหรือ
ค่ะ
add ไลน์มาก็ได้นะครับที่ @cnx_usedcar นะครับหรือจะโทรมาเลยก็ได้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นในหน้าเพจ
ค่ะ
นะครับสามารถกดโทรออกได้ทุกเบอร์เลยนะครับจะมีเบอร์ผมด้วยนะมีเบอร์พี่ก๊อฟเบอร์พี่บิ๊กมีสามารถโทรได้ทุกเบอร์เลยนะครับ
ค่ะ โทรได้ทุกเบอร์เลยนะคะอยากจะนัดดูรถหรือนัดดูรถหน้าสถานที่หรือยังไงคือโทรมาได้เลยนะคะ
ใช่แจ้งเราได้เลย
หลังเวลาทำการเราเปิดทำการเท่าไหร่นะ
9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด
ค่ะ ใช่ค่ะทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะโทรมาได้เลย
นะ ถ้าจะหยุดเดี๋ยวเราจะแจ้ง
ได้
ถ้าจะหยุดเดี๋ยวเราจะแจ้งนานๆจะหยุดทีนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเปิดทำการทุกวันนะอย่าง
นานๆจะหยุดที ใช่
ลูกค้าบางท่านสะดวกหลังเวลาทำการนะครับก็สามารถนัดเข้ามาได้
โทรนัดได้เลยค่ะเราจะมีเซลล์รอรับรอบริการอยู่
ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มได้หมด
ใช่เราต้อนรับอยู่ใช่ค่ะ
ลองรถกันแบบเพลินๆเลย
ค่ะ
นะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะ ย้ำอีกที Toyota Vigo Champ
ปี 2012
Hilux Vigo Champ ปี 2012 นะครับตัว 2.7 ตัว E นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะ
จ้ะ ค่ะ
2.7 เบนซินตัว E นะครับ
ค่ะ
ราคา
5,000 บาทได้ 4ประตูแล้วนะ
275,000 บาทนะครับ
เป็น4ประตูนะ
คุ้มๆเลยนะครับ4ประตูแล้วนะครับก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะอยากชมตรงไหนเพิ่มเติมอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมหรืออยากได้คลิปวิดีโอเพิ่มเติมก็
ค่ะ
ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผม
ได้ค่ะ
วันนี้ผมกับพี่กี้นะครับขออนุญาต
ค่ะ
ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ 5 โมงเย็นฝากติดตามว่าเราจะนำรถอะไรสวยๆมาให้ชมนะครับผมแล้วก็ ติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ YouTube นะครับ Instagram TikTok มีหมดเลยนะ
ค่ะ
search หาง่ายๆว่า AK ขาหน้าปิ้น นะครับ YouTube เนี่ย search หาง่ายๆเลยว่า
บังบิดแน่
บังบิดนะครับ search หาง่ายๆเลย
จะขึ้นมาเลยปึ๊บ
นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากๆครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หาที่ไหนครับเนี่ย4 ประตู 275
ราคาแบบโอ้โห200,000 กว่า